สงขลาวิทยาคมสร้างสมคนดีมีปัญญาไว้พัฒนาบ้านเมือง โรงเรียนสงขลาวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 165 ถนนสงขลาละโนด หมู่ที่ 1 ตำบลชิงโค อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 คำขวัญประจำโรงเรียน ประพฤติดี เรียนดี ดนตรีดัง กีฬาเด่น ปรัชญาโรงเรียน โยคาเวชยเตภูริ ปัญญาเกิดจากการกระทำ โรงเรียนสงขลาวิทยาคม จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของนางสาวชุติมาอินจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสงขลาวิทยาคม นางวีรดาทองแท่นแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนสงขลาวิทยาคม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 53 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 901 คน โรงเรียนสงขลาวิทยาคม นำนโยบายกระทรวงศึกษาธิการมาขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยความร่วมมือทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษารัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยมีระบบการบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีมาตรฐาน การดำเนินงานภายใต้การบริหาร SMART Model เรียนดีมีความสุข โดยมีนโยบายและจุดเน้น 3 ด้าน ผู้เรียน ครู ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรที่หลากหลาย โดยผ่านการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นกระบวนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning ส่งเสริมผู้เรียนมีทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน มีการวัดประเมินผลอย่างหลากหลาย พร้อมทั้งติดตามผลคะแนนอย่างต่อเนื่อง นักเรียนที่ไม่สามารถเรียนในห้องเรียนได้ มีปัญหาสุขภาพ ครอบครัว ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์ โรงเรียนมีการบริหารการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูจัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศผ่อนคลาย สนุกสนาน ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน โรงเรียนมีห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้ผู้เรียนสามารถใช้เป็นแหล่งฝึกฝนทักษะ เพื่อให้เกิดความรู้ ความชำนาญ และเกิดประสบการณ์ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีห้องเรียน coding ที่พร้อมส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การส่งเสริมพัฒนา การป้องกัน แก้ไขปัญหาเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจที่เข้มแข็ง คุณภาพชีวิตที่มีความปลอดภัย มีการติดกล้องวงจรปิด และตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ มีสุขาที่ดี ใช้หลัก 5 ส สะอาด สะดวก สุขลักษณะ สบาย สวยงาม มีอาคารที่สะอาด ปลอดภัย มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนได้รับเกียรติบัตรระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับอำเภอ ผู้บริหารครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีความก้าวหน้าทางอาชีพ มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ นำความรู้ความสามารถ มาพัฒนาตนเอง ผู้เรียนและอาชีพอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้บริหารและครู ได้รับเกียรติบัตรระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับอำเภอ จากการขับเคลื่อนนโยบายและระบบการบริหารการจัดการที่มีประสิทธิภาพมีมาตรฐาน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โรงเรียนมีค่าเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สูงขึ้น โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรโครงงานคุณธรรมสพฐผ่านเกณฑ์คุณภาพ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ 2 ดาว โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาระดับมัธยมขนาดใหญ่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ OPEC Special กลุ่มนำร่องระดับ 2 ดาว โรงเรียนสงขลาวิทยาคม มุ่งมั่น แน่วแน่พัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียน โรงเรียน ชุมชน ภายใต้ SMART Model เรียนดีมีความสุข